วันนี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็น EP ที่ 4 แต่ก็ ดีใจมากๆ คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเรื่องนี้เราถ่ายทำกันใช้เวลาแบบ 2 ปีก็เต็มๆเลยครับ2 ปีด้วยโควิดด้วยนู่นนี่ด้วย แล้วก็ ทีมปนกจริยา แล้วก็เมเกอร์เจกับทางช่องเนี่ยทุกคนทีมงานคือตั้งใจแบบทำทุกอย่างออกมาให้แบบ ให้เนี้ยบให้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ เรื่องฉากเรื่องภาพเรื่องเสื้อผ้าทุกอย่างเนี่ยครับคือโหผมแบบขอชื่นชมพี่ๆทุกคนที่ทำในเรื่องนี้เลยคือว่า ทุ่มเทกันแบบเต็มร้อยมาก ส่วนพี่ๆนักแสดงทุกคนที่อยู่ในเรื่องนี้ก็คือแต่ละคนนี่คือ ระดับตำนานทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่า เราดีใจและภูมิใจที่ จะเอาผลงานละครชิ้นนี้ให้ทุกคนในประเทศรวมถึง 9 ประเทศที่ได้ดูพร้อมกันเนี่ยได้ดูและติดตามพร้อมกันด้วย
นายแปลกใจไหม EP แรกอะกระแสจิ้นเรากับปาริสแรงมาก
<laughs> จริงๆจริงๆผมแบบโอ้ถ้าคนดูรู้สึกอะไรแบบนั้นผมกับโอ้เราเหมือนแบบเรา happy มากๆเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดนะคือความสัมพันธ์ที่มันอาจจะแบบรู้จักกันไม่นานหรือเป็นเพื่อนที่แบบยังไม่ได้เจอกันหรือสนิทสนมกันมาก แต่มันมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมาก แล้วก็ดีใจที่ได้ feedback กลับมาดีจาก EP แรกไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ขอบคุณปาริสเพื่อนเพื่อนคนนี้มากๆ คือเราถ่ายทำเวิร์กช็อปทำอะไรกันอยู่พอสมควรเลยครับ แล้วเขาก็คนที่ทุ่มเทกับการแสดงมากก็ขอบคุณปาริส ที่มาอยู่กับพวกเรา ในบทมาก ไม่ว่าจะบทเล็กบทน้อยอะไรคือเขาทุ่มสุดตัวมากครับ
EP แรกประเดิมด้วยแฟนได้แฟนสายวายเพิ่มเลยเขาเตรียมลงเรือพายกันแล้วนะคะ
เออ <laughs> เป็นไงฮะ
อ๋อครับ
เออ
ครับก็ขอบคุณอย่างที่บอกเราตั้งใจแบบทำผลงานตรงนี้ออกไป
รู้สึกไงบ้าง
แล้วมีคนรับชมมีคนติดตามพวกเราก็ดีใจครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งหยุดพายครับ เดี๋ยวมีเรืออาจจะมีเรือลำอื่นให้พายอีกอะไรยังไงก็
ตกใจนึกว่าปารีสจะฟื้นคืนชีพ
อีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กระแสเรียกร้องให้เราเล่นคู่วายคู่กันเลยนะนาย
จริงเหรอ
เออ
ปาริสจะรับไหม
จริงๆมาตอนเล่นด้วยกันมันเป็นยังไงบ้างเพราะมันต้องเข้ากันเกือบทุกซีนเลยใน
ครับ
EP แรก
ครับคือจริงๆตอนเล่นน่ะเราอยู่ในฐานะบทบาทตัวละครเราก็จะคิดในสิ่งที่ตัวละครคิด แต่ว่าก่อนที่เราจะทำการแสดงคือผมกับปาริสยังไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน ในชีวิตส่วนตัวก็รู้จักกันแค่ในโซเชียลก็จะต้องมีการเวิร์กช็อปมีการทำความรู้จักให้สนิทสนมกัน แต่พอแบบสนิทกันแล้วก็มันจูนกันได้เพราะเขาก็เป็นคนดีนิสัยน่ารักอย่างเงี้ยครับ
มีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมหลังจาก EP แรก on ไปแล้วกระแสมันมาขนาดนี้
ยังเลยแต่ก็มีแบบกดไลค์แซวกันใน Instagram อะไรอย่างเงี้ย
เราเห็นกระแสใช่ไหมครับนายกับการที่เรา
เห็นเห็นเห็น ก็ดีใจดีใจก็เหมือนแบบคนหลายคนก็พิมพ์มาว่าอะไรเรือกำลังจะออกจากฝั่งล่มซะแล้ว <laughs> แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็รู้สึกว่ายังมีอีกหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ให้คนได้ติดตามในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะแบบช่วงดราม่าช่วงที่เป็น comedy หรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าแบบเหตุการณ์ในยุคสมัยนั้นมันมีเสน่ห์ไปหมดเลย
นายถ้าเกิดว่ามีคนติดต่อให้เล่นวายนายจะเล่นไหม
กับผู้หญิงมาตลอด
ถ้าผมว่างแล้วทุกอย่างลงตัวก็ขอพิจารณาดูก่อน
อ่า
<laughs>
เราไม่เขินใช่ไหมเวลามองหน้าผู้ชายอ่ะ
คือมัน
ถ้าในมุมแบบทำการแสดงถ้าเรารับมาแล้วมันก็เป็นหน้าที่การแสดงเป็นงานของเราก็คงจะเขินไม่ได้
แล้วอย่างเวลาคนตีความผิดเรานายกับอลิสนะเรารู้สึกยังไงบ้างทั้งที่ในเรื่องมันปูพื้นว่าเป็นเพื่อนกันแต่
เออ
อ๋อ
คนจับจิ้นกันจนลงเรือ
ก็ <laughs> ก็โอก็แปลกดีนะไม่เคยอยู่ในความคิดหัวเราเลยนะเราทำการแสดงไปก็คือแบบเป็นเพื่อนรักกันที่จะทำให้เราต้อง เป็นจุดเปลี่ยนที่ต้องดูแลนางเอกไปตลอดชีวิตก็ตกใจแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็น่ารักดีจริงๆอย่างเงี้ย
เออแต่พอมานอกจอคนก็เลยมาลุ้นว่าอยากให้นายกับใบเฟิร์นเป็นแฟนจริงๆเพราะเห็นคลิปล่าสุดที่แบบว่า
ก็ แม่หมูบอกว่า
มุ้งมิ้งกันมุ้งมิ้งกันอะไรอย่างเงี้ย
แม่หมูบอกว่าจีบเลยเลยคุณจิ้นมากนาย
ครับ ครับ จะบอกว่าพี่ๆเนี่ยแหละทำให้ทุกคน <laughs> ก็สนุกครับคือ โชคดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับนางเอกของผมอีกรอบใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็เป็นคนน่ารักแล้วก็ ผมว่าเพื่อนเพื่อนแท้อย่างเงี้ยคือหายากมากเลยก็คือเป็นคน น่าจะมีไม่กี่คนหรอกที่กล้าพูดอะไรตรงๆมีอะไรปรึกษากันในยามที่แบบเรารู้สึกว่าเออการงานแบบ มันเรา fail บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนก็ต่างคนต่างช่วยกันแล้วก็มีอะไรปรึกษากันได้ทั้งคู่แล้วรวมถึงผู้จัดการของ ใบด้วยก็คือยาย
นางเอกของผมเนาะ
อะไรนะ
ใช้คำว่าอะไรของผม
นางเอก
เหรอ
เมื่อกี้เราพูดเมื่อกี้เราพูด
เออหลุดไปหลุดไป
อ๋อ ก็นางเอกของผมจริงๆอ่ะ <laughs> ก็สร้อยสบันงาไงเราทำงานในสร้อยสบันงาเขาก็เป็นนางเอกของเราอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าเป็นนางเอกแค่ในจอใช่ไหมคะ
ผมทำจากที่บ้านมากเลย
ครับ ครับนางเอกครับผมก็คือร่วมงานทำงานด้วยกัน
อ่
อย่างกระแสมัน
เขินมะ
า
ค่อนข้างแบบว่าแฟนๆแบบก็ชอบ
เขินมะ
เออจิ้น
มาก
โดนแซวแบบเนี้ยเอออาการเขิน
มาก จิ้นมาก
ผมอะเฉยๆผมไม่เขินแต่พี่ๆแซวแล้วทุกคนจ้องเนี่ยผมเริ่มเขิน
แต่หูแดงแล้วนะ
วันนั้นมันแค่ 20คนวันนี้มีเป็นร้อยเราเขินมะเวลาคนถามคำถาม
<laughs> ไฟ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 มัน
อ๋อไฟ
รีไฟให้น้องนายหน่อย
<laughs> อย่าเดี๋ยวมองไม่เห็นเอ้ย
เอ้ยนะเขินเก่ง
เอ้ยมือไม้ มันอ่อนแล้วมือไม้มันอ่อนแล้ว
ไม่กูด้วย
เอาใหม่
อันนี้เขินจริงด้วยนะเนี่ย
ไม่กู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ในเวลาจ้องหน้าเขา
นายเวลาคนถามคำถามนี้เราเขินไหม
อ่า
เขินไหมเหรอก็มันก็ต้องเขินนั่นแหละพี่ใครถามก็น่าจะต้องโดนเขินหมดอะ
แล้วเวลาจ้องหน้าเขานานๆอย่างเงี้ยครับพี่นายเขินไหมคะ
มีหวั่นหวั่นบ้างไหม
จ้องหน้าบ่อย
ไม่เขินแล้วกำลังคิดอยู่ว่าคิดจะแกล้งอะไรล่ะผม
เออ
<laughs> ครับนั่นแหละ
ตอนถ่ายคลิปเอาหน้าใกล้ๆกันก็ไม่เขินนะคะ
อ๋อเขินครับเพราะว่าถ้าไม่มีเพลงเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนดูภาคมวย <laughs> ทุกคนก็จะแบบเออ
บรรยากาศมันยังไงคะคลิปอันนั้นอะบรรยากาศการถ่ายรูปหน้าใกล้ๆกัน
คนรอบข้าง
ก็ เหมือนมันเป็นซีนที่เราไปทำอะไร โปรโมทมั้งจำไม่ได้ต้องเข้าไปดูในจีของ
เป็นภาพนิ่งเหมือนจะถ่ายภาพนิ่งใช่ไหม
เป็นภาพนิ่งใช่ไหม เออเออ
คือเขาบิวว่าจะต้องใกล้กันจมูกเกือบจะชิด
เออ ต้องเอา moment ไหนอะไรประมาณเนี้ย
อืมน่าจะประมาณนั้นทุกคนก็เหมือนเอาภาพอะไรให้มันสวยงาม
เออแอบมีหวั่นไหวบ้างไหม
ไม่หวั่น <laughs> ไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหวอืม
คือที่หัวเราะกันก็คือเพราะว่ามันสนิทกัน
มันสนิทกันใช่คือ มันคือเป็นคนที่แบบรู้สึกเราไว้ใจในการทำงานทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปไหนก็คือจะเล่นจะแกล้งกันปกติอยู่แล้ว
ไม่ใช่หัวเราะและแกล้งกลบเกลื่อนใช่ไหมคะนาย
ไม่นะไม่มี
เออ
เสียงสูงแล้วนะเสียงสูงแล้วนะ
ไม่มีไม่มี
อ่ะตลอดระยะเวลาคุณเชียร์ตลอดเลยอ่ะเราหวั่นไหวไหมอะกับเฟิร์นเวลาคุยกันบ้างไหมอ่ะ
เวลาเขาไปนายได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์บ้างป่ะ
อ่านบ้างอ่านบ้างฮะ
เออแล้วเขาบอกว่าเป็นแฟนกันเถอะเป็นแฟนกันเถอะ
อ๋อ
เราอยากตอบมั้ยตอบว่าอะไรดี
ขอขอให้แบบเรตติ้งทะลุ7ไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาตอบอีกที
ถ้ามันทะลุจริงอ่ะ
ถ้ารู้จริง
เดี๋ยวผมจะมาตอบพี่ไง
เพราะ นายเคยบอกว่าถ้าละครจบสถานะจะเปลี่ยน
ผมบอกให้
จะตอบเรื่องสถานะ
ผมจะตอบเรื่องสถานะแล้วผม
เออ
จะตอบแบบทุกคนแบบจากหัวใจผมเลยรอละครจบก่อนแล้วถ้า EP แตะถึง7เนี่ยผมพูดความจริงแน่นอน
สัญญาเลยนะ
สัญญาสัญญา
นี่มีแค่สอง choice ให้เลือกนะเป็นแฟนกับไม่เป็นแฟนนะไม่มีเป็นเพื่อนนะ
เออไม่มีตรงกลางนะ
มันต้องมีสักทางแหละ
อ่ะละครจบว่ากัน
อ่ะ เออ
ใช่ใช่
นะ
คุณแม่ว่าไงบ้างครับแม่
อ่ะล่าสุดเห็นจะทำช่อง YouTube หรือนายเห็นประกาศรับสมัครช่างตัดต่อ
อ๋อใช่ใช่คือที่ผ่านมาเราแบบ
อืม
เรา นั่งทำเองทำกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเรามาช่วงนี้พอละครออนนู่นนี่เราก็มีแบบหลายอย่างที่ต้องทำด้วยก็เลยแบบหาคนที่แบบสามารถทำตัดต่อนู่นนี่ได้ตอนนี้ก็ยังหาอยู่นะครับส่งเข้ามาในแบบใน Gmail อะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งใจจะทำเรื่องอัปเดตเรื่องบ้านให้หลายๆคนได้ดูกันแล้วก็แบบเรื่องของกินผมชอบ
เออ
<laughs> อะไรให้คนได้ติดตามกันอย่างเงี้ยครับ
คือเป็นช่อง YouTube ที่เราจะตั้งขึ้นมาเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเลยอย่างนั้นเลยนะ
ใช่จริงๆจริงๆผมเคยปล่อยไปแล้ว2-3 episode แต่ว่าตอนนั้นก็แบบทุกอย่างงานคือ แบบมันรุมเรามากเลยก็เลยหยุดพักไปก่อนแต่นี้เดี๋ยวจะกลับมาเริ่มอัปเดตแล้วในช่อง YouTube ถ้า search คำว่าณภัทรเสียงสมบุญก็ขึ้นเลยเป็นรูปหน้าผมเนี่ยแหละ
ถ้าไม่จริงจังถึงขั้นแบบรับสมัครช่างตัดต่อเลยหรืออะไรเลยหรือเราจะจริงจังกับมันเป็นยูทูบเบอร์แล้วเหรอ
เอาจริงนะ ผมไม่รู้ว่าจะหาจากไหนอ่ะไม่รู้ว่าจะแบบจะมีคนตัดต่อเราหรือเราจะไปหาใครจากไหนอะไรเอาเป็นว่าถ้าใครแบบ
เออ
ว่างอยู่อะไรก็รับสมัครแล้วกัน
จริงๆคุยกับเฟิร์นมาเพราะว่าเขาก็มีช่อง YouTube เป็นของเขา
เออ
ก็มีคุยนะแต่ไม่อยากไปแย่งเขาเดี๋ยวหาว่าแบบมาแย่งทีมงานอะไรเงี้ยยิ่งชอบแบบว่าผมอยู่
ทำไมไม่ collab กันเลย
<laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้นะถ้ามีคนอยากเห็นอยากติดตามอะไรก็อาจจะมีโอกาสแบบได้ทำงานทาง YouTube ด้วยกัน
จริงๆนายกดดันไหมเวลาทำ YouTube เพราะตอนนี้ดาราก็ทำ YouTube กันเยอะ
กันเยอะ
ไม่กดดันนะคือเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำไปเนี่ยเรา มันเป็นเหมือนไดอารี่ด้วยเนาะอย่างหนึ่งอย่างเช่นที่ผมจะคิดว่าอยากทำเรื่องบ้านอัปเดตเรื่องบ้านอะไรมันก็เป็นเหมือนการที่เราอีก10 ปีข้างหน้าเรากลับมาย้อนดูว่าตอนนั้นมันเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ย ไม่ได้กดดัน
อ่ะโอเคอ่ะใครจะถามเรื่อง
อ่ะ
อ่ะนายขาถา
นั้นเขาจะถามเรื่อง
กับดราม่าที่ผ่านมาครับนายฮะ
มดราม่านิดนึงเรื่องที่เราออกมาพูดว่าแบบถ้าหมูแพงก็ไม่ต้องกินหมูอะไรแบบเนี้ยเออ
เรื่องโพสต์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้น
หลังจากที่เราได้
ณตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างที่มันมีกระแสแบบโจมตีกลับมาหาเราอะไรเงี้ย
ก็เคารพการตัดสินใจทุกคนแล้วก็ไม่ได้ไปแบบแสดงความคิดเห็นอะไร อะไรที่แบบมัน negative ต่อจิตใจทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมรู้สึกว่าโอเคเราทำเราพูดเราตัดสินใจไปแล้ว มันเป็นสิ่งที่เอากลับมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ตอนนั้นผมก็ โอเค เราต้องทำหน้าที่ก็ต่อต้อง move on ต่ออะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นไหมหลังจากที่เราได้ออกมาพูดแล้วมาออกมาขอโทษ
สบายใจสบายใจอย่างน้อยก็ได้พูดว่าเจตนาของเราคือเจตนาดี ไม่ได้มีความคิดไม่ดีอะไร หลังจากได้พูดไปผมก็ หยุดแล้วครับ แล้วก็ทำงานต่อเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่กระแสล้นหลามเลยนะให้มาเข้ามาให้กำลังใจเราหลังจากที่เราได้อธิบายไปแล้ววันนั้นนะ
โอ้ใช่ อันนี้เป็นอะไรที่แบบผม happy มากเลยนะคือผมเข้าใจว่าในโลกมันมีสองสิ่งสองด้านเสมอ แล้วก็มันไม่มีอะไรที่แบบดีไปสักทุกอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยในเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็ทำให้เราเห็นถึงมิตรแท้ที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ หรือว่า คนในวงการที่แบบรักจริง ๆ ก็ส่งข้อความหรือแม้กระทั่งโทรมาเลยโอ้โหมันเป็นอะไรที่มันมีความสุขมากที่รู้ว่ายังมีคนที่แบบ ยังคอยแบบเชียร์ยังคอย support เราอยู่
อืม
อืมคุณแม่ฮิวขนาดไหน
อนายจริงๆอย่างนะตอนนั้นเองเจตนาที่เราอยากจะบอกอยากจะสื่อให้กับทุกๆคนน่ะมันคืออะไรทำไมเราถึงแบบให้อาหารมากิน
อืม
เป็นแบบ จากคู่แทนอะไรแบบเนี้ย
เรา เราเจตนาดีอ่ะ
อืม
แค่มีบรรทัดฐานเจตนาดีเลยที่เหลืออยากให้ทุกคนไปย้อนดูสัมภาษณ์เอาเพราะผมได้พูดไปหมดแล้วก็อยากจะแบบ
อ่า อ่า
อืม
เรา move on แล้วครับ
อืม
คุณแม่ให้กำลังใจไงบ้างฮะนายกับดราม่าที่มัน
ผมน่าจะให้กำลังใจคุณแม่มากกว่า
อ๋อคุณแม่เรียกเหรอ
คุณแม่ก็โดนเหรอคะ
โอเคผมว่าสัญชาตญาณความเป็นแม่แหละถ้ามีใครมาทำอะไรลูกตัวเองที่แบบรู้สึกว่ามันกระทบถึงจิตใจ
เออ อืม
ผมมั่นใจเลยว่าทุกคนในโลกนี้สัญชาตญาณความเป็นแม่ก็จะมีความเป็นห่วง แล้วก็แบบรู้สึกเสียใจเหมือนลูกเจ็บเราก็เจ็บแทนไง
เหมือนต่อไปเวลาเราจะโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเราแบบระมัดระวังขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องแน่นอนครับถ้าแบบเรารู้สึกว่าเรา ถ้าทำอะไรไปแล้วมีผลวิพากษ์วิจารณ์ออกมาอะไร เราก็ต้องระวังมากขึ้นมีสติมากขึ้นครับ
อืม
อ่ะโอเคนะ
นะคะขอบคุณนาย
จ้
โอเ
ขอบคุณครับ
า
ค แม่
รู้สึกไม่คุ้นชินเนาะแบบไม่ได้อยู่บรรยากาศ
ไม่ได้เจอกัน
ไม่อยู่
กล้อง
นาน
ใกล้ๆไม่อยู่
ไม่ได้ใกล้ชิด
ใช่ นานมาก
ถ่ายรูปนายก่อน
ได้นะครับ
ถ่ายรูปคู่เหรอ
ไปว่ากัน
คู่กับพี่แจ๊คนะ
เอานายอย่าลูกโอ้ยหลังไม่ต้องหลังเวทีหรอกนะ